สวัสดียามเช้า วันนี้ อาจารย์ตื่นแต่เช้า นะฮะ พอดีเดี๋ยวคุณพัชรวดีก็น่าจะ พาแม่มาเปิดดวงปัญญาก็น่าจะถึงวันนี้ ช่วงสายๆนะฮะ ก็เดี๋ยว คุยธรรมะหน่อยนึง จะแยกแยะ ให้ถูกทางอ่ะ ผมจะบอกว่าญาณน่ะ ญาณเนี่ยมันมีอยู่ สี่ระดับ ญาณโลกี แล้วก็ อาสวัคยญาณโลกีก็คือมโนวิญญาณฮะ ญาณโลกีญาณพวกนี้มโนวิญญาณเนี่ยมันจะมีคุณวิเศษมีฤทธิ์มีเดชของมัน ที่พวกวิชาสามหรืออะไรเนี่ยนี่คือ มโนวิญญาณหมดเลยนะฮะ แล้วมา ยกขึ้นมาอีกก็คืออาสวัคยญาณอาสวัคยญาณเนี่ย เป็นคำที่พุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะฮะเป็นในบาลี มโนวิญญาณอะไรก็เหมือนกัน อาสวัคยญาณนี่คือเป็นของสาวก ก็คือ สงฆ์สาวกในสมัยนั้นเรียกว่าพระอรหันต์ ผู้เข้าถึงอาสวัคยญาณที่แท้จริง ญาณที่ตัด อยู่เหนือกิเลสตัดกิเลสได้ อยู่เหนือกิเลสญาณตัวเนี้ยอยู่เหนืออาสวะทั้งหมด นะฮะ มโนวิญญาณเนี่ยคือยังอยู่ใน สัญญายังอยู่ในกิเลสยังอยู่ในวังวนในระบบนี้อยู่ แต่มโนวิญญาณเนี่ยมันเก่ง นะฮะ มันสามารถฝึกฤทธิ์ฝึกเดชฝึกอะไรได้หมดเลย ขั้นมโนวิญญาณมันก็ คำว่าญาณน่ะมันคือมโนวิญญาณน่ะก็คือมีญาณน่ะ ญาณของมันน่ะ ที่สอนธรรมะกันอยู่ทุกวันเนี้ยก็มีแต่มโนวิญญาณนะตั้งตนเป็นเจ้าสำนักนะฮะ ถ้าพระอรหันต์จริงๆเนี่ยอาสวัคยญาณเนี่ยเขาจะไม่ตั้งตนเป็นเจ้าสำนักนะฮะ คนจะบอก อย่างเก่งก็ พอเมตตาได้มี คือเขาเรียกว่า ยังไงดีอ่ะผู้ที่มี วิบากกรรมมาร่วมกันนะตั้งแต่ก่อนตั้งแต่อดีตชาติ พอได้เป็นได้ อาสวัคยญาณตัวนี้มาก็อาจจะมี ลูกศิษย์ที่ มีบุญสัมพันธ์กันได้มานั่งคุยได้ ชี้ทางให้แต่ก็ไม่สามารถที่จะสอนคนให้หลุดพ้นได้นะฮะอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะ อย่างคุณพาเนี่ยแกบอกว่าแกมีอาจารย์ เป็นพระ หนุ่มก่อนที่แกจะฟังผมแล้วเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น นะฮะแล้วไถ่ถอนออกมาหมดเลย อยู่ๆก็พลิกออกมาอีกด้านหนึ่งแล้วเห็น ความจริงทั้งหมด แล้วก็ล้างสัญญา วิปลาสนี่ออกจนหมด จนกลายเป็นคนโง่ๆไม่รู้อะไรเลย เพราะวันวิมุตติหลุดพ้นไง จากมโนวิญญาณเขาเรียก มันก็เป็นอาสวัคยญาณเลย อาจารย์แกก็พยายามที่จะสอนตรงนี้แต่สอนแกเท่าไหร่แกไปอยู่มาตั้งนาน32ปีนะที่แกออกเร่ร่อน ก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจพูดคล้ายๆอาจารย์นี่แหละ ก็ผู้รู้ตุดต่อมแห่งผู้รู้นั่นแหละ แห่งจิตนั่นแหละ จิตผู้รู้นั่นแหละ หรือจิตที่ธาตุบริสุทธิ์นี่แหละ แกก็ ไม่สามารถที่จะหลุดจนแกมาฟังผมเกิดปาฏิหาริย์พลิกออกมา พลิกออกมาจากมโนวิญญาณฮะ ที่มันตามหาอยู่นั่น นั่นแหละฮะ หรือ นี่คุณพาแล้วก็แม่ปุ่นอีกคนหนึ่ง อาจารย์แกก็เข้าใจตรงนี้เป็นพระพวกนี้เป็นพระหมดแหละ ก็แค่ บอกสอนแก แกก็ไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นได้จนแกมาหาอาจารย์วิทย์ แม่ปุ่น นะครับ ตรงนี้ต่างหาก พระอรหันต์จึงสอนใครไม่ได้แค่เป็นแค่เนื้อนาบุญผู้ที่มีอาสวัคย ญาณต่อไปก็คือสัมมาสัมโพธิญาณ ตรงนี้เข้าสู่หลักคำ อยู่ใต้พระพุทธเจ้าพระเจ้าเป็นอนุตตระเนาะ พระเจ้าท่านตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คำว่าสัมมาสัมโพธิญาณคือผู้ไปตรัสรู้ในองค์ธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งหมด เป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ อาจารย์จะยกตัวอย่างอย่างอาจารย์วิทย์เนี่ยอาจารย์วิทย์เนี่ยตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ นะฮะตรัสรู้ในองค์ธรรมของพระเจ้าทั้งหมดเลย นะฮะถึงโน้มนำ เพราะสมัยพุทธเจ้าเนี่ยพระอรหันต์มันหมดไปแล้ว นะฮะ เพราะว่าอายุคนเรามันไม่ได้ยืดยาวเพราะเขาไม่สามารถที่จะถ่ายทอดธรรมต่อได้ไงฮะ มันก็หมดไปแล้วสิ้นนั้นสิ้นยุคนั้นน่ะ จึงต้องมีผู้ที่ตรัสรู้องค์ธรรมของพระพุทธเจ้าขึ้นมาใหม่ สัพพัญญู แล้วก็มา ทำให้คน ตาสว่างเข้าสู่อาสวัคยญาณหลุดออกจากมโนวิญญาณเพราะหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว อรหันต์ในยุคนั้นก็ ดับขันกันไปฮะ ที่เหลือก็เอาพระไตรปิฎกมาแล้วก็เกิดมโนวิญญาณเกิดความรู้ความเก่งกาจ ที่เรียกว่าพุทธจำแรงอ่ะ ไอตัวนั้นแหละ ตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมน่ะ ไอตัวโมหะน่ะตัวพญามารเลยก็คือ ความหลงอ่ะมันออกมาบอกพุทธเจ้าเลยใส่ชุด เป็นพระภิกษุ คือเงาของพระองค์เองนั่นแหละ ที่พระองค์หลุดออกมาจากมันน่ะตัวกิเลสตัวนั้นน่ะเขาเรียกว่าพญามาร มาบอกว่าเธอสำเร็จแล้วเธอจะเข้านิพพานไปไม่ต้องสอนใครอีกแล้วแต่พระเจ้าดื้อด้านที่จะสอนจนพระองค์ หมดสิ้น นะฮะ ดับขันธ์นั่นแหละ พุทธมารตัวนี้ก็ออกอาละวาดกลับมาครอบงำเหมือนเดิม นะฮะไอตัวนั้นแหละ ว่ามันหมดหน้าที่ของพุทธเจ้าแล้วนี่ ต่อไปก็เหมือนกันฮะหมดหน้าที่ของอาจารย์วิทย์ก็พุทธมารก็จะกลับออกมา ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้ว เยอะแล้ว ยิ่งไอ้พระรูปหนึ่งอะ ไหลนามอะไรนั่นนะฮะ นี่แหละเขาเรียกว่าพุทธมาร มันก็ออกมาเป็นคู่แข่งกับ พุทธะที่แท้จริงนะฮะเขาเรียกว่า พวกนี้ได้แค่มโนวิญญาณหลงความรู้ อาสวัคยญาณก็ยังไม่ได้เลย นะฮะ เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ของอาจารย์วิทย์เนี่ย นี่พูดตามแบบภาษาบาลีเลยนะจริงผมไม่อยากพูดเรื่องพวกนี้เลย แต่คนมันรุ่นเก่าๆมันยังยึดติดในบาลีอยู่ไง ก็ต้องเอาใช้คำพวกนี้มาพูด ถ้า ในยุคผมตอนนี้ลูกศิษย์ผมที่เข้าถึงเป็นได้อาสวัคยญาณจริงๆเนี่ย คือคนพวกนี้เขาก็จะกลับไปใช้ชีวิตนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้สอนอะไรอีกแล้วก็รอวันล้มหายตายจากไปแค่นั้นเอง อย่างเก่งก็ส่งเสริมธรรมช่วยอาจารย์วิทย์ อาจจะแชร์ TikTok ทำตัดต่อคลิปของอาจารย์เอาไปลง อย่างเงี้ย แค่นั้นเอง แต่มันก็น้อย เพราะว่ามันยาก จะเผยแพร่ธรรมอ่ะมันยากเพราะไอ้พุทธมารมันอาละวาดหนักแล้วตอนนี้ พุทธมารก็คือไอ้มโนวิญญาณนั่นแหละ <laughs> มันเก่งไอ้ตัวเนี้ย ผมพยายามปราบตัวนี้มาตลอดแหละผมนึกรู้ว่าโอ้ไอ้ตัวนี้มันเก่ง ขนาดลูกศิษย์ผมเนี่ย มาหาผมแต่ละคนไอ้ตัวนี้แม่งเก่ง ต้องเอาตัวนี้ให้หลุดออกจากตัวเนี้ยจนเกิด อาสวัคยญาณจริงๆมันถึงจะทำลายตัวมโนนี้ได้ คือ คำว่ามโนเนี่ย มัน มีความฉลาดปราดเปรื่องของมันมันเก่ง มันอย่างนั้นมันจะได้ชื่อว่ามโนวิญญาณเนี่ย นะฮะ ต้องให้มันหมดฤทธิ์ไง ต้องเอาญาณมันมา เพื่อตัดทำลายมันคือมโนมันคืออาสวะทั้งหมดเนี่ยมันสร้างอาสวะทั้งหมด ส่วนญาณน่ะทำให้มันน่ะ เก่ง มันมีความรู้ทั้งหมด นั่นแหละปัญญาของมโน นะฮะ ผมนึกบอกว่าเนี่ย โหเรื่องนี้ถ้าเล่านะแม่งมันเป็นสตอรี่อ่ะผมขี้เกียจเล่าเยอะเอาแบบคร่าวๆแล้วกัน มันจะเอาไปท่องจำเอาไปสอนต่ออีกเอาไปมโนต่ออีก คือมโนเนี่ย เราเกิดมาเรามีนามขันธ์ห้าเนี่ยมโนเนี่ยมันเกิดหลังจากที่เราเรียนรู้ทุกอย่างนะมันเป็นตัวตนขึ้นมามันไม่ได้มีจิตเดิมแท้หรือจิตบริสุทธิ์อะไรหรอกครับ คือไอ้เรามีขันธ์ห้าเนี่ยพอเราครบองค์ประกอบปวดปุ๊บเนี่ยมันเกิดการรับรู้ตัวอ่อนอยู่ภายในมันจะเกิดตัวมโนวิญญาณตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งกะทำไมเราถึงมีขันธ์ห้ามันมีกรรมไงฮะมันมีวิบากกรรม มันยังไม่หมดเหตุปัจจัยไงมันเลยต้องมาเกิดมันยังหลงอยู่ยังมีอวิชชาพามาเกิดอยู่ นะฮะ พออวิชชามาเกิดแล้วมันก็เกิดตัณหาเกิดอุปทานขึ้นทีหลัง ขึ้นมาอีกเกิดจิตมโนวิญญาณขึ้นมาเห็นไหมฮะ อยู่ในขันธ์ห้าอายตนะหกทั้งหมดเลย นี่แหละคืออัตตาตัวตนของเรา การจะดับตัวนี้ไม่ใช่การไปเรียนรู้ท่องจำมันเป็นมโนวิญญาณหมดเลยครับไปฟังไปศึกษาไปปฏิบัติ ไปฟังแล้วโน้มมาพิจารณามันเป็นความรู้ของมโนวิญญาณหมดเลยซึ่งมโนวิญญาณมันอาศัยขันธ์ห้า ทั้งหมดอ่ะอาศัยสัญญาสังขารวิญญาณนามรูป เวทนา นั่นแหละ เพื่อจะ เกิดตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาขึ้นมาไงฮะ เพราะไม่งั้นมันจะไม่รู้ได้ไงครับถ้าไม่มีขันธ์ห้ามันก็จะไม่เกิดความรู้ไม่เกิดปัญญาไง ปัญญาของมันอะของมโนวิญญาณมันจะไม่มีปัญญารู้จักการใช้ชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย นะฮะมันถึงครบองค์ประกอบไงฮะ นั่นแหละกระบวนการกรรมเกิดขึ้น <laughs> เพราะมันมีกรรมมันมีอวิชชามันเลยต้องมาเกิดพุทธเจ้าท่านพูดแบบนี้ ก็คือกรรมส่งผลนั่นแหละมันมีอวิชชาอยู่ พอมันเกิดมโนวิญญาณก็เกิดกระบวนการกรรมดีกรรมชั่วขึ้นนั่นแหละเพราะมีภาษาไงฮะมันเกิดกระบวนการเรียนรู้ ของมโนวิญญาณนี่ไงฮะ แล้วการจะทำลายมโนวิญญาณเนี่ย อาจารย์นี้ก็มีเพียงอาสวัคยญาณเท่านั้นที่จะทำลายมันได้ ทำลายอวิชชาตัณหาอุปทานจิตมโนวิญญาณเนี่ยได้ อาจารย์น่ะ ได้ตรงนี้มาตั้งแต่วันที่หมดความหลงนั่นแหละเห็นตัวเองก็ได้ ญาณตัวนี้มาอาสวะแต่พัฒนาก็คือ มีวาสนาบารมีนะฮะคือตรัสรู้ในองค์ธรรมของเจ้าก็เลยเกิดสัมมาสัมโพธิญาณญาณที่ยกระดับขึ้นไปอีก นะฮะ ก็เลย มาชี้ทางให้คนเนี่ยได้อาสวัคยญาณตัวนี้มาเพื่อจะทำลายมโนวิญญาณ ที่มันมโนอยู่หลงรู้หลงคิดหลงจำอยู่ หลงจำคิดวิเคราะห์อยู่หลงองค์ความรู้อยู่คือผู้รู้นั่นแหละ ก็คือมโนวิญญาณนั่นแหละจิตรู้หรือธาตุรู้บริสุทธิ์อะไรนะมโนวิญญาณมันสร้างทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้น ลูกศิษย์ของอาจารย์วิทย์ที่เข้าถึงธรรมจริงๆมันเลยพูดอะไรไม่ได้เลยแม้ไปบอกครอบครัวไปบอกพ่อบอกแม่ บอกสามีบอกภรรยา บอกญาติพี่น้องบอกครูบาอาจารย์ที่ยังหลงอยู่พูดไม่ได้เลยได้แต่ ไปพูดปั๊บเขาหาว่าบ้าเขาหาว่าหลงเขาหาว่าวิปลาส มันเลยพูดไม่ได้ก็เลยใช้เหลือแต่ใช้ชีวิตรู้เฉพาะตนไป ปนเปอยู่กับปุถุชนนั่นแหละ กับคนที่หลงอยู่ ทั้งโลกก็ปนเปใช้ชีวิตไปอยู่กับเขา ประคองขันไปจนวันหนึ่ง มันหมด มันสิ้นขันนั่นแหละมันดับขันนั่นแหละคือตายนั่นแหละ ก็จบกันไป เขาเหล่านี้ก็เลยไม่สามารถที่จะไปบอกใครยังไงก็ มีแต่บอกว่าเราหลงมัน หลงอยู่ในวังวนตรงเนี้ย เอาธรรมอาจารย์ไปให้ฟังเขาก็ไม่ฟัง เพราะคนมันหลงมันจะไปฟังได้ไงอ่ะมันหลงในอีกฝั่งหนึ่งมันอยู่ในระบบความ จำความคิด ความรู้สึกอยู่อ่ะ มันก็ต้องฟังธรรมะที่มันเข้าใจง่ายไง ที่พูดแล้วมันปรุงแต่งได้อ่ะ มันฟังแล้วมันปรุงแต่งตามได้เข้าใจได้ธรรมของอาจารย์วิมันมีแต่ย้อนเข้าไปข้างในให้เห็นอัตตาตัวตนของตัวเองเนาะมันจะไปปรุงแต่งได้ไงมันสะท้อนให้เห็นว่า มึงอ่ะ เห็นไหมว่ามึงอ่ะมีตัวตนเต็มๆอยู่เวลาอาจารย์พูดแรงๆอย่างเงี้ย เห็นไหมมันรับได้ไหมล่ะ เนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะ ผมบอกว่าผมอ่ะ ตรัสรู้ธรรมมาสัมมาสัมโพธิญาณก็เลยมาชี้ให้คนหลุดออกจากมโนวิญญาณเป็นอาสวัคยญาณ เท่านั้นเองให้พลิกออกมาจากระบบนั้นน่ะ แล้วเกิด อาสวัคยญาณเห็นอาสวะทำลายอาสวะที่เป็นส่วนของมโน จนสิ้นไปหรือในช่างนั่นแหละ คือความองค์ความรู้ทั้งหมดน่ะ ที่เรามีอยู่ทำลายมันจนสิ้นซะ ให้เหลือแต่ชีวิตที่อาศัยแค่นั้นเอง เธอไม่มีวาสนาที่ตรัสรู้ธรรมได้หรอก มันเต็มแล้ว พุทธเจ้าท่านก็ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณไม่มีใครตรัสรู้ในองค์ธรรมของพุทธเจ้าได้อีกแล้วจนกว่าจะสิ้นโลกไป จนกว่าจะเกิดผู้ตรัสรู้อนุตตรขึ้นมาใหม่ จนพระพุทธเจ้าไม่มีแล้วไม่มีใครจำได้แล้วไม่มีใครรู้เรื่องอาจารย์วิทย์จนไม่มีธรรมะแล้วอ่ะ กลับไปเป็นยุคมืดเหมือนยุคฤาษีโยคีต่อ นะฮะไม่มีผู้ตรัสรู้ธรรมมาในโลกใบนี้แล้วอ่ะมาช่วยชี้ทางคนนั่นแหละฮะ เพราะว่าธรรมะของพระเจ้ามันเสื่อมหมดแล้วตอนนี้ อาจารย์วิทย์ก็แค่มาต่อยอดพอสิ้นอาจารย์วิทย์ไปก็จบการนี้เลย กลับนี้ไปเลย นะฮะ เพราะไม่มีใครสามารถที่จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณไปได้แล้วเพราะพระเจ้าตรัสรู้ไว้แล้วไง บารมีธรรมของพระองค์ก็ยังอยู่ก็คืออริยมรรคมีองค์8ที่อาจารย์เผยแพร่นั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นเมื่อสิ้นอาจารย์ไปโลกก็จะกลับสู่ความยุคมืดเหมือนเดิมก็ได้แต่ มโนวิญญาณก็จะโลดแล่นเหมือนเดิมเพราะตอนนี้มันโลดแล่นเก่งแล้วมโนวิญญาณนะ ฮะพุทธจำแรง ในยุคที่อาจารย์วิทย์ออกมาพูดธรรมะแล้วมโนวิญญาณมันเก็บความรู้พวกนี้ไปหมดเลย นะแล้วหลังจากนั้นก็ จะเหลือแต่มโนวิญญาณครองโลก ไปจนเกิดอุทกภัยเกิดการลบราฆ่าฟันจนโลกแตกสลายไป จนเกิด มนุษย์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็แสวงหาทางหลุดพ้นจนกว่า จะมีใครสักคน ปรากฏขึ้นบนโลกแล้วตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนี้ขึ้นมาอีก แล้วหลังจากนั้น ก็จะเผยแพร่ธรรมไประดับหนึ่งแล้วก็จะหมด ได้สาวกก็คือ อาสวัคยญาณ นะฮะก็คือพระอรหันต์ จน ผู้ที่ตรัสรู้ธรรม อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณดับขันธ์ลงไปก็เหลือแต่พระอรหันต์ พระอรหันต์ดับขันธ์ไปก็จบไป ก็จะเหลือก็จะมากำเนิดใหม่ผู้ที่มาสืบทอดเจตนารมณ์ของ อนุตตร คืออนุรุทธพุทธะนั่นแหละฮะก็คือจะมาตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้ในองค์ธรรมของพระเจ้ามาทิ้งช่วงต่ออีก ช่วงที่สองแล้วก็จะจบไปเลย นะฮะ เขาเรียกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละฮะ พระสงฆ์ก็คือสงฆ์สาวกนั่นแหละ พระธรรมก็คือผู้ที่ตรัสรู้ธรรมของ พระพุทธนั่นแหละของพระพุทธเจ้านั่นแหละ โอเค ในบรรดาสงฆ์สาวกเนี่ย ในขณะที่ยังมีพระพุทธเจ้าอยู่ มันจะต้องมีคนคนเดียวคนเดียวเท่านั้น ที่ได้อาสวัคยญาณแล้ว ได้ตรัสรู้ธรรมเป็นสัมมาสัมโพธิญาณ คือผมจะใช้คำนี้แล้วกัน อนุพุทธะแล้วกัน นะฮะ ใช้คำนี้ นะฮะ ก็คือผู้ตรัสรู้ตามธรรมตามพระพุทธเจ้าแล้วมาเผยแพร่ธรรมต่อ โอเคครับ จบแค่นี้เล่าเรื่อง เฮฮาปาร์ตี้อย่าไปเอาเป็นจริงเป็นจังนะเว้ยเดี๋ยวจะหาว่าออิสระยกตน เทียบเท่าพระพุทธเจ้าอีกคือเล่าให้ฟัง เป็นเรื่อง พอได้รู้ อย่าไปยึด นะฮะ สวัสดีครับ